ขึ้นเวทีแต่มองไม่เห็นหน้าตัวเองจริงๆนะ <laughs> คิดจะทำงานใหญ่อย่าใจน้อย อะไรนิดอะไรหน่อยหวาดผวา วันสะดุ้งแม้กระทั่งเพียงเสียงนกกา วันข้างหน้าจะเป็นใหญ่ได้อย่างไรกัน ธรรมดาต้นไม้ ย่อมโล้ลมทำธุรกิจสุพีเดิมคนติชมอย่าเสียขวัญ ฝันต้องเยี่ยมสูงเทียมฟ้ากล้าฝ่าฟัน คุณเท่านั้นที่จะลิขิตชีวิตคุณ สวัสดีครับ เรียนท่านประธานกรรมการบริษัทครับคุณหมอมั่นและเรียนผู้นำระดับสูงทุกท่านนะครับกับผมสังคมผลชมสำหรับผู้ที่เปิดโอกาสทองทางธุรกิจครับขอเสียงปรบมือนะครับคุณพราดีคงเมธาครับ ทุกท่านครับ มนุษย์เราเกิดมานั้นมีความแตกต่างกัน เรื่องของความเป็นอยู่ แต่สิ่งที่เรามุ่งมั่นและปรารถนาทุกคนก็คือความร่ำรวยใช่หรือไม่ วันนี้เรายอมแพ้กับชีวิตของเราไหมครับ เราต้องเดินต่อข้างหน้าใช่ไหมครับ เมื่อช่วงสงกรานต์นั้นผมได้ไปทำบุญ วันนี้ผมหยิบเรื่องของธรรมะ ธรรมะมาเล่าให้กับพวกเราให้ฟัง ธรรมะนะธรรมะนั้นอยู่คู่กับธุรกิจ ฉะนั้นวันนี้ครับ ถ้าเรานิ่ง แล้วกลับมามองวิเคราะห์ดูตัวเอง เราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นคืออะไร สิ่งที่เราต้องปล่อยวางนั้นคืออะไร ยึดมั่นถือมั่นสิ่งนี้ใช่ไหมฮะสิ่งที่เราคำนึงถึงทุกวันนี้ ใครที่ไปวัดบ่อยๆเนี่ยถ้าหลังจากที่พระเทศเสร็จเนี่ยท่านจะต้องบอกว่าสาธุใช่ไหม มีไหมมีใครไหมครับที่ฟังพระเสร็จแล้วก็ปรบมือดังให้ ไม่มีใช่ไหมฮะ ธรรมะอยู่คู่กับธุรกิจสิ่งแรกที่ผมจับใจความได้ว่าพระบอกว่ามนุษย์เราเนี่ย ค้ากำไรเกินควรกับการสร้างบุญและทำบุญ ทำบุญยี่สิบบาทแต่สิ่งที่ท่านกำลังที่อธิษฐานเนี่ย อธิษฐานขาดทุนหรือกำไรครับ ยี่สิบบาทนะ เอาเท่าไหร่ครับ เออ อาว่าข้าพเจ้าขอเกิดมาชาตินี้ไม่เอาไม่มากมายหรอกครับเศษเงินยี่สิบบาทนี้ข้าพเจ้าขอขอคืนมาสักยี่สิบล้านใช่ไหมฮะ มีใครไหมครับที่บอกว่ายี่สิบบาทนี้ขอให้ขาดทุนทำไมก็ขาดทุนขาดทุนมีไหมฮะ ไม่มีมีแต่ขอใช่ไหมฮะ พระบอกว่าวันนี้คนเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่คือคนไทยเนี่ยค้ากำไรเกินควรกับการขาดทุนเอ้ยกับกับการทำบุญโทษทีฮะ ทำนิดเดียวอยากได้เยอะกว่าที่ทำบางคนทำบุญหยอดปุกหยอดหยอดตู้บริจาค หนึ่งพัน บาทขอคืนมาสักร้อยหนึ่งมีไหม ไม่มี ทำธุรกิจสูตรเดิมเช่นเดียวกันครับทุกท่านครับ วันนี้สิ่งที่เราจะอยากถ้าจะได้เงินวันนี้อยากได้เงินวันนี้ มันต้องสร้างตนเองเสียก่อน ถ้าวันนี้คุณไม่มีเงินฝากธนาคารแม้แต่บาทเดียวเนี่ยคุณมีบัตร เอ ที เอ็ม หนึ่งใบเนี่ยคุณกดได้ไหม ไม่ได้ ก่อนที่เราจะกดเงินถอนเงินจากธนาคารเนี่ยเราต้องมีเงินฝากก่อนใช่ไหมครับ ไม่เกี่ยวกับบัตรเครดิตนะ บัตรเครดิตมาเนี่ยกดมาหมดเลยเนี่ยไม่เอาไปคืนเขาเขาให้เรายืมต่อไหม ก็ไม่มี เช่นเดียวกับการทำธุรกิจก็เหมือนกันครับวันนี้เหมือนกับการสร้างบุญสิ่งแรกท่านต้องสร้างบุญเสียก่อน สิ่งที่ต้องสร้างก่อนก็คือต้องสร้างตนเองก่อนนะ ไปตรวจสอบที่บ้านตัวเองก่อนครับวันนี้คุณได้ใช้สินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำกี่ตัวครับสักประมาณสิบห้าตัวเป็นอย่างน้อย อ่านี่คือสิ่งที่เราต้องสร้าง สิ่งที่สองครับ คุณมีความเชื่อมั่นในตัวสินค้าในตัวคุณไหม วันนี้คุณจิบชาแล้วมีความรู้สึกเป็นอย่างไรครับ คุณได้ทาน สมุนไพรปัญจมหาภูตะแล้วมีความรู้สึกเป็นอย่างไรครับ รสชาติดีไหม แล้วเมื่อคุณทานเข้าไปแล้วคุณมีความรู้สึกอย่างไรกับร่างกายของคุณครับ ยังไม่เคยรู้เลยพี่แต่ลูกค้าว่าดีมากเลย อ่ะป้าฉันได้ของดีมาโอ้โหดีมากๆเลยขอให้ป้าทานก่อนเป็นคนแรกนะถ้ายังไงก็เล่าฉันฟังบ้างอย่างนี้ใช่หรือไม่ มีมีคนเป็นอยู่ไหมมีไม่ต้องบอกมาก็ได้ เรารู้ รู้ในแก่ใจใช่ไหมเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เราต้องใช้สินค้าเพื่อเกิดความเชื่อมั่นในตัวสินค้าก่อน เราจะได้มีความมั่นใจคนเราเนี่ยถ้ามั่นใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำ พูดปากเปล่าไม่ว่านะฮะตามันตีด้วยอ่ะ เข้าใจคำว่าตาตีไหมฮะ คุณปัญญาคงจะเข้าใจคนเดียวอะตาตีคืออะไรฮะเป็นภาษาภาคทางบ้านทางอีสานนะฮะตามันต้องออกด้วยลักษณะท่าทางมันออกด้วยนี่คือความเชื่อมั่น แต่ถ้าเกิดว่าเราวันนี้เราขาดความเชื่อมั่นสักอย่างหนึ่งเนี่ยฮะ ตามันจะตกและใจมันจะลอยสมองมันจะเบลอ มันมันมันพูดแล้วมันไม่เต็มปากเต็มคำเพราะขาดความเชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวคุณหมอครับวันนี้อัจฉริยะบุคคลจริงๆยอมรับเลยครับ กระแสเริ่มจะเป็นลักษณะสถานการณ์อย่างนี้คุณหมอมีตัวสินค้าขึ้นมาชูโรง คึกคักกลับขึ้นมา ชา ชงจตุชะ ชาที่ออกมาเนี่ยฮะขนาดยังไม่ออกมายังจองกันระเบิดระเบ้อเลยเห็นไหม นี่คือความอัจฉริยะบุคคล ไม่ได้ครับเรามีความเชื่อมั่นในตัวคุณหมอแล้วเนี่ย คุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้เป็นผู้คิดค้นพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง และยังบริษัทยังมีความโดดเด่นขึ้นมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว นี่คือจุดเด่นในคนเรือมต้องยึดมั่นถือมั่นและต้องยอมรับและเข้าใจตรงนี้ครับว่าบริษัทเราเติบโตมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว ขณะคุณหมอเปลี่ยนไปเป็นไบนารี่เพียงแค่ปีเดียวเนี่ยไม่รอดยังกลับมาสู่เดิมเนี่ยถ้าไม่มีสุเดิมรองรับเนี่ยคุณหมอ ถ้าเป็นบริษัทอื่นนะครับไปเรียบร้อยแล้ว นั่นคือสาเหตุนั่นคือประเด็นแต่วันนี้ครับเรายังมีสุเดิมรองรับกลับคืนมาเอาปรบมือคุณหมอนะครับ ถ้าเรามีความเชื่ออยู่ในตัวแล้วเนี่ยท่านมีความเชื่อกับการทำบุญวันนี้และชาติหน้าจะได้สิ่งดีตอบมา มีความเชื่อไหมครับ ท่านไปทำบุญตักบาตรวันนี้ท่านเชื่อว่าท่านได้บุญไหม ท่านเชื่อว่าวันนี้ท่านทำดีกับคนสักคนหนึ่งเนี่ยท่านได้สิ่งดีตอบคืนมาเชื่องั้นไหม ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ไม่มีความเชื่อเนี่ยท่านก็คงจะไม่ทำสิ่งดีๆในชีวิตนี้ใช่หรือไม่ นี่คือวันนี้เราต้องสร้างบุญก่อนนะครับ เราจะขออะไรจากสิ่งที่เราทำเราต้องสร้างก่อนนะครับ เราจะขอบุญเราต้องสร้างบุญก่อนนะครับเราอยากได้เงินจากเสื่อมเราต้อง สร้างตัวเองให้มันได้ก่อนนะครับ โอเคนะครับเมื่อเรามีการสร้างบุญต่อมาคือเราต้อง โอเคเสริมบุญ ท่านบอกว่าสร้างอย่างเดียวไม่พอต้องเสริมบุญด้วย ทำไมเราต้องมีการมาประชุมอย่างต่อเนื่องไม่ขาด แล้วไปเราไปทำบุญวันนี้ครั้งเดียวแล้วขอให้ขึ้นสวรรค์ในชาตินี้เมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้ว คงยากใช่ไหมฮะแต่ตายไปนี่ไปไหนแล้วผมก็ไม่ทราบนะผมไม่เคยตาย แต่ผมมีความเชื่อนะฮะพระบอกว่าถ้าสร้างบุญแล้วมันต้องมีการเสริมบุญและเสริมบารมีไปในตัว โอเคนะครับ สิ่งที่เราต้องเสริมในธุรกิจในวันนี้ครับเราต้องเสริมส่วนที่เราขาด พัฒนาสิ่งที่เรามีอยู่ ท่านลองมองที่ตัวเองสิครับ ท่านขาดตรงไหน มองดูเสื้อเสื้อขาดไหม มองกางเกงกางเกงขาดไหม มองดูข้อมูลที่ท่านเคยรับมาเนี่ยวันนี้ ท่านต้องเสริมตรงไหนและส่วนไหนที่มันดีอยู่แล้วเนี่ย พัฒนาต่อไป ท่านคิดว่าตรงนี้ดีที่สุดพัฒนาต่อไป และส่วนที่ขาดล่ะเราควรจะย้อนลงไปทบทวนไหม เมื่อก่อนเราเคยถือตะกร้าในการสาธิตสินค้าทุกวันนี้ไม่กล้าถือ กลับไปทบทวนครับ และส่วนที่ไม่ดีอยู่แล้วพัฒนาต่อไปนะครับ สิ่งต่อมาครับประชุมเพื่อเพิ่มเติมข้อมูลอย่างต่อเนื่อง หลายคนเนี่ยมาประชุมตั้งแต่ปีที่แล้ว มาประชุมฉันนับได้เลยมาเข้ามาห้าปีแล้วประชุมมาห้าครั้งเอง และเรียกร้องความสำเร็จมีโอกาสไหมครับ ทำไมเราต้องประชุมทุกวันพุธที่โรงแรมอินทรา เราทำไมเราต้องประชุมที่ center ที่แม่ทีมจัด แล้วทำไมเราต้องมีการจัด House Meeting นั่นคือการเติมไฟนั่นเอง เราเติมไฟนั่นเองครับ แล้วสำคัญครับอย่าให้ไฟขาดนะ ท่านเคยมีอาการไฟขาดไหม ถ้าใครไฟขาดนี่คือไฟหายเลยนะ ไม่อยากได้ ไม่อยากดี ไม่อยากมี ไม่อยากเป็น ไม่อยากอะไรทั้งสิ้นเลย สุดท้ายก็ฉันจะขอไปอยู่วัด สำคัญครับ ถ้าไฟมันอ่อนเนี่ย ท่านเคยเห็นแบตเตอรี่เวลามันอ่อนไหม เอามาเอาขั้วบวกกับขั้วลบมาใส่ครับ ดังแปะ ดังแปะ ใครไฟแรง ไฟอ่อน ไฟตก ไฟขาดเนี่ย สัมผัสมือก็รู้ครับ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ จับปั๊บ ลอยหน้าลอยตา อาการไม่มีเรี่ยวมีแรง สวัสดีครับพี่ จับมือปั๊บ เขย่าปึ๊ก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  นั่นคือไฟเต็มร้อย วันนี้ท่านเช็คง่ายๆว่าคนนี้ไฟขาดไฟเหลือ พอเหลือ พอจะเหลือบ้างไหมเนี่ย สัมผัสมือก็รู้ ท่านมาที่ประชุมไฟแรงมากเลย กลับไปถึงบ้านเจอสามีนอนอยู่ จับมือดูสิ แล้วเขย่าแรงๆ ท่านคิดว่าจะได้อะไรตอบกลับขึ้นมาครับ สุดยอดเลยภรรยาผม ไม่ใช่ ท่านไปจับมือคนที่ไฟกำลังตกนั้นคือท่านจะเศร้าใจไปด้วย ท่านจะหมดไฟไปด้วย ฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยถ้าเราจับมือกันก็จับมือกันแบบ เอาพลังด้วยกันนะ วันนี้เราจับมือเพื่อนเราก็อยากได้กำลังใจจากเพื่อนถูกไหม และเพื่อนจับมือเราเนี่ย ทักทายเนี่ย เพื่อให้ไฟซึ่งกันและกันใช่หรือไม่ มีแต่ไฟให้เพื่อน แต่เพื่อนไม่ยอมให้กลับมาเลย ท้อใจไหม เอาใหม่ฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ จับมือปุ๊บ ต้องมองหน้ากัน ปุ๊บ ปุ๊บ สุดยอด สุดยอดไปก่อน อะไรก็แล้วแต่ครับ ต้องสุดยอดไปก่อน ดีไหมครับ เอาใหม่ เอาลองจับข้างๆดูครับ จับมือ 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 เออ มันต้องอย่างนี้ ไม่ได้ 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 ปัญจมหาภูตะสุดยอดมาก ชาสุดยอด จับมือปั๊บเป็นก่อยก่อย ไม่เอา มันต้องสร้างความคึกคักให้กันซึ่งกันและกันหน่อย เพราะเราจะร่ำรวยด้วยกันใช่หรือไม่ เออ ต่อมาครับ ฝึกฝนพัฒนาตัวเองเสริมทักษะอย่างต่อเนื่อง ทำธุรกิจเนี่ย เราใช้คำพูด เราใช้วาจา เราใช้ทักษะที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย สิ่งแรกเราไม่เคยเป็นเลย จับไมค์เนี่ยก็สั่นแล้วครับ จะจับช้อนเนี่ย จับช้อน จับช้อน ท่านเคยจับช้อนชงสินค้าและสาธิต สั่นปั๊บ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  เคยไหม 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 จริงๆท่านไม่ได้สั่นหรอกครับ แต่ท่านไปจับช้อนตรงริมมันมากเกินไป เอาจริงๆ เมื่อเกิดความสั่นเกิดมาทำไงครับ คราวนี้มีความสั่น เกลือหก ก่อนข้าวสารจะไปล่วงลงใส่แก้วเนี่ยมันล่วงลงนี่หกหมดแล้วเนี่ย ลูกค้าเห็นยังไงฮะ ขาดความเชื่อมั่นในเราไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วเราจะบอกไงฮะ สินค้าดีมากเลย ฉันมีความมั่นใจมาก แต่สั่นปั๊บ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 ร่วงหมดเลย เคยเป็นใช่ไหมล่ะ ใช่ นั่นคือต้องใช้เทคนิค ต้องใช้ทักษะทั้งนั้น ถ้าจับไปจับดีมเกินไปสุด บ้านเราเรียกอะไรคุณปัญญา ปลายโพดเนาะ จับเข้ามาครึ่งครึ่ง ถ้ามันสั่นก็เกาะเอาไว้ จับเต็มเต็ม ยังไงยังไงก็ไม่สั่น ท่านกลับไปลองจับช้อนดูนะ ถ้าจับช้อนแล้วยังสั่นอยู่ อย่าออกไปเป็นเด็ดขาดขอร้อง เพราะว่ากลัวข้าวสารมันร่วงต่อหน้าลูกค้า นี่นี่คือมันต้องใช้เทคนิคต้องใช้ทักษะทั้งนั้นเลย ฉันเนี่ยถ้าทำบ่อยๆเนี่ยเกิดความชำนาญเกิดความเคยชิน ไม่พอนะในการสาธิตบางอย่างเนี่ยต้องใช้ไอโอดีนเป็นตัวทดสอบถูกไหมฮะ แต่เราไม่เคยฝึกฝนไม่เคยพัฒนาทักษะเราไม่มีเนี่ย เอาขึ้นมาบีบจ้วก เอากระเทียมใส่ไปห้าเม็ดยังไม่ขาวเลย หน้าแตกไหมล่ะ แล้วใครเย็บให้อ่ะ เออ มันเป็นอะไรสักอย่างแหละวันนี้ ไอ้ไอ้เราเนี่ย คือผมเชื่อว่าคนเราเนี่ย มันไม่ปล่อยให้ตัวเองตายต่อหน้าต่อตาหรอกถูกไหม เอาใส่เม็ดหนึ่งไม่พอต้องใส่สองเม็ด เม็ดสามไม่พอต้องใส่สามสี่ห้าเม็ด แต่ถ้าเวลาเอาโฟลิกใส่มันนิดเดียวมันก็หายฮะ เวลาเอาอย่างอื่นใส่ เอ็ม แอนด์ บี ใส่มันก็นิดเดียวมันก็จางใช่ไหมฮะ แต่แต่ละอย่างมันต้องใช้เทคนิคใช้ความชำนาญ ตัวนี้สินค้าตัวนี้ให้เขามองตรงรู้ว่า เออ มันดีจริงนะ ใส่ลงไปปั๊บมันล้างพิษได้เร็วจริง ไม่ต้องไปกินเยอะ โอ้กระเทียมใส่เม็ดหนึ่งไม่หายต้องสี่ห้าเม็ด โอ้โห จะกินทีต้องสี่ห้าเม็ดมันถึงจะล้างออกเหรอเนี่ย เห็นไหมครับ เราก็ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉะนั้นวันนี้ครับ ทักษะของเราเนี่ยต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เหตุผลเพราะทำไมจึงต้องสาธิตสินค้าล่ะ จริงๆในร่างกายของเราเนี่ย มันจะต้องกินไอโอดีนเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ แต่เราทำให้เขาเห็นเพื่อผลิตภัณฑ์ของเรามันมีคุณภาพเหนือชั้นกว่าท้องตลาดอย่างไร เมื่อคนเราได้รับสาธิตเข้าไปแล้วเนี่ย เมื่อทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้าไปมันล้างพิษได้อย่างไร นี่คือข้อเปรียบเทียบใช่หรือไม่ แต่ถ้าเราไม่ทำให้เขาเห็นมันก็ไม่เกิดความชำนาญ โอเคครับ ผมเชื่อว่าบางคนนี่ไม่จำเป็นต้องสาธิตก็ขายได้ เชื่อครับ แต่ทีมงานบางคนเข้ามาเออเออ อยู่บ้านก็เอออยู่แล้ว ยิ่งเข้ามาธุรกิจก็ยิ่งเออใหญ่ แม่ทีมคุยเชาะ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 ใช่ คุณมีความชำนาญ แต่ลูกทีมของคุณเรียนแบบคุณไม่ได้ ฉันทำไมต้องมีการสาธิต เพราะเราต้องการให้ลูกทีมเกิดการเรียนแบบ ทำซ้ำและจะเกิดการพัฒนาง่ายขึ้น ฉะนั้นถ้าใครลืมเรื่องของตะกร้าสาธิตเนี่ยกลับไปหิ้วใหม่นะ เมื่อก่อนเรามันมากเลยนะฮะทำกันตึมตำตึมตำตึมตำเลยหิ้วตะกร้าสาธิตเอาใส่ท้ายมอไซค์ลงไปคุณสาธิตไม่สาธิตก็เรื่องของคุณแต่คุณต้องหิ้วให้ลูกทีมเห็นดีไหมครับ เพราะธุรกิจมันเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับส่วนที่เราขาดเสริมทักษะอย่างต่อเนื่องอย่าได้ขาดครับ อ้าวสิ่งต่อมาเมื่อสักครู่นี้คือเรื่องของเสริมบุญ ใช่ไหมฮะเราเสริมบุญแล้วเราได้แล้วสร้างก็สร้างแล้วเพิ่มบุญเพิ่มแล้วเสริมแล้วบุญได้บุญแล้ว เมื่อเราสร้างก็สร้างแล้วเสริมก็เสริมแล้วคราวนี้ค่อยมา บอกบุญ วันนี้ใครมีสองผ้าป่ามาบ้าง บอกบุญเพื่อนหรือยัง อาพระท่านบอกว่าคนเราเนี่ย ถ้าคุณร่ำรวยมหาศาลคุณทำบุญเอาบริจาคหนึ่งล้านบาท อันนี้คือผมมีความเชื่อผมผมมีความเชื่อนะฮะถ้าใครมีความเชื่อก็ลองคิดตามดูว่า คุณร่ำรวยและคุณรวยจากสร้างบุญคนเดียว ถ้าเกิดชาติหน้าไป ท่านก็เป็นคนที่ร่ำรวยมหาศาล แต่ไร้บริวาร คุณร่ำรวยคนเดียวแต่ไม่มีใครคบ อย่างนี้น่าอยู่ไหมครับโลกนี้ ไม่น่าอยู่ แต่ถ้าวันนี้คุณสร้างบุญแล้วคุณบอกบุญคนอื่นไปด้วย ให้คนอื่นนั้นมาร่วมสร้างบุญกับคุณคุณก็คือเป็นผู้แกนนำในการสร้างบุญ เกิดชาติหน้ามาคุณก็จะเป็นคนที่ร่ำรวย มหาศาลมากด้วยบริวารทั้งหมดทั้งปวง ไปไหนก็มีคนเชื่อรักเชื่อถือไปไปไหนก็มีคนรักคนหอมไปไหนก็มีคนชอบมีคนนิยมชมชอบนั่นคือการสร้างบุญ ส่งเสริมบุญแล้วก็บอกบุญอ้าววันนี้เราได้สองอย่างแล้วส่วนต่อมาเราก็มาส่งบุญครับส่งบุญส่งบุญในการส่งบุญในสุเรืองครับทำไงครับแนะนำคนเพื่อให้เขาใช้สินค้าดีและมีคุณภาพ ทักษะเรามียังเมื่อกี้ มีแล้ว สินค้าสาธิตเป็นหรือยังเป็นแล้วประชุมเข้ายังเข้าแล้วข้อมูลพร้อมยังพร้อมหมดแล้วอ้าวเริ่มบอกคราวนี้เริ่มบอกเริ่มบอก สินค้าของเราตัวเด่นๆตอนนี้คืออะไรคุณหมอบอกว่า ให้ ถ้วยเช็คอ่ะ ให้มาไม่ให้ไปเก็บไว้ขายน่ะ มาอินทาทุกพุทธได้ทุกพุทธไปอยู่ที่บ้านเต็มเลย เราได้โปรโมชั่นไปซื้อต่างจังหวัดโชคดีหน่อยสามร้อย ในกรุงเทพหกร้อย ไม่ได้เอาไปเพื่อไปเก็บไว้ที่บ้านเอาไปแจกแจกแจกพร้อมกับชาหนึ่งซองเพื่อให้เขาชิมนั่นคือการบอกบุญผมคิดแล้วครับว่าวันนี้แต่ผมจะแจกยังไงผมทำโรงทานอยู่แล้วเนี่ย น่าจะเข้าท่า ปกติก็โรงทานกาแฟโรงทานข้าวต้มโรงทานก๋วยจั๊บนะครับตามวัดตามวาต่างๆเนี่ยถ้าเป็นถ้วยเชคตรงนี้กับ ชานี่น่าจะเข้าท่าแล้วบอกเบอร์ชัวร์ให้เบอร์โทรไปด้วยนั่นเข้าทางเลย นี่การบอกบุญส่งบุญ นะครับวันนี้ครับแนะนำคนเพื่อให้เขาได้ใช้สินค้าดีและมีคุณภาพ ใครที่ยังไม่เข้าร่วมโครงการที่จะ พัฒนาผู้นำโครงการที่เรียกนะโครงการนะฮะ หนึ่งผู้นำหนึ่งตำบลเนี่ย ไม่ใช่หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะ เข้าโครงการเพื่อที่จะซื้อสินค้าราคาถูกอะนะครับ วันนี้ นั่นแหละครับสิ่งที่เราจะได้ได้ปัญจะไปด้วยถูกไหมฮะ ได้ถ้วยชงทุกอย่างคุณหมอเตรียมมาให้หมดแล้ว เหลือแต่เราออกไปทำงานไปจัดชงชิม เป็นการส่งบุญครับทุกท่านครับ ใครส่งเยอะคนนั้นได้ผลตอบแทนมาเยอะ ใครส่งน้อยคนนั้นได้ผลตอบแทนมาน้อย ถ้าวันนี้เราได้ไปปั๊บเราไม่ไปส่งบุญให้ใครเราก็ไม่มีสิทธิ์ เหมือนพระบอกว่าเหมือนเวลาเราทำบุญเสร็จเนี่ย เวลาทำบุญเสร็จเนี่ยบางคนเนี่ยได้กรวดน้ำตอนที่พระกำลังที่ทำการยะถาใช่ไหมท่านมหา ทำการยะถาแล้วบางคนเนี่ยเทลงดินเลย เทลงดินเลย กับเทใส่ถ้วย รองแล้วค่อยไปหยาด ตอนที่พระท่านเทศเสร็จ อันนี้ผมบอกธรรมะทุกคนรู้ด้วยนะฮะก็คือถ้าใคร หยาดลงดินเลยกรวดน้ำลงดินเลยจะได้เฉพาะตัวเอง แต่ถ้าใครกรวดน้ำลงถ้วยแล้วหลังจากที่พระเทศเสร็จค่อยไปกรวดอีกทีหนึ่งได้บริวารญาติสนิทมิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้วนั่น ลึกลับไหมครับ เออผมทะลุปลุกโป่งแล้วไปวัดเนี่ยพระท่านสอนลักษณะแบบนี้ก็เริ่มจะเข้าใจเหมือนกันครับวันนี้เราได้ไปเราก็จะไปเก็บเอาไว้ครับต้อง ส่งไปด้วยบอกบุญไปด้วย เราได้ของที่ราคาถูกไปที่มีคุณภาพแต่ราคาถูกเนี่ยแล้วก็บอกบุญไปด้วยกินไปด้วยดีไหมครับ โอเคครับเอาสิ่งต่อมาครับแนะนำคนมาทำธุรกิจเพื่อให้เขามีรายได้ไปสร้างบุญปลดหนี้หมดทุกข์ เอาใครใช้สินค้าดีและมีคุณภาพลองมาทำธุรกิจเราไหมล่ะสนใจไหมล่ะอยากมีรายได้เอาแนะนำเข้ามาใครเห็นด้วยเข้ามาใครไม่เห็นด้วยก็ใช้สินค้าไป มีสองอย่างครับเห็นด้วยก็มาทำด้วยกัน ไม่เห็นด้วยใช้สินค้าไป ไม่มีกฎเล็ดลอด ใช้สินค้าไปยังไงนะเอาก็อยู่คุณก็ได้ชิมฉันเอามาให้ชิมอยู่โอเคไหม ราคาสินค้า สี่พันห้าร้อย กว่าบาท ถ้าวันนี้คุณเข้าโครงการคุณซื้อแค่สามร้อยบาทดีไหม และถ้าคุณวันนี้คุณจะซื้อได้คุณต้องฟังเงื่อนไขต่อไปต้องมาเข้าอบรมหาข้อมูลอีกนั่นก็เริ่มการสร้างบุญสะสมบุญต่อมันก็เป็นวงเวียนอยู่อย่างนี้ฮะ ดีไหมครับเออวันนี้มาประชุมได้บุญด้วย สาธุ ให้ได้บุญทุกคน อ้าวสิ่งต่อมาครับวันนี้เราการมีการส่งบุญครับสาธิตสินค้าให้คนดู และสำคัญครับฝึกให้ลูกทีมสาธิตสินค้าเป็น เราสาธิตสินค้าให้คนดูมันคือการส่งบุญครับ สิ่งต่อมาครับท่านจะได้บุญมากกว่านั้นก็คือท่านต้องสาฝึกสาธิตให้สินค้าให้กับลูกลูกทีมให้เขาสาธิตเป็น เพื่อที่ลูกทีมจะได้เอาไปสาธิตสินค้าให้คนอื่นดูต่อ มันก็เป็นการส่งบุญอย่างต่อเนื่องไปถึงไปถึงต่อคนต่อคนต่อคนไปเรื่อย ถ้าวันนี้เราไม่ทำส่วนนี้เราเองเกิดมาก็ไม่เคยสาธิตสินค้าเลย ลูกทีมก็ทำไม่เป็นเลย มันก็หยุดอยู่แค่ตรงที่คุณ เหมือนกับการเทน้ำลงดินณตอนที่พระท่านกำลังสวดยถานั่นนะครับ แต่ถ้าวันนี้เรารองน้ำใส่ภาชนะแล้วก็ตอนที่พระกำลังเทศเนี่ยนะฮะก็เอาไปกรวดน้ำตอนหลังจากพระเทศเสร็จก็เหมือนกับการฝึกให้ลูกทีมสาธิตสินค้าเป็น แล้วลูกทีมเมื่อเขาทำเป็นนะครับ เมื่อเขาทำเป็นเขาไม่หยุดนิ่งครับ เขาก็จะเอาไปสาธิตให้คนอื่นดูต่อ นี่คือสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจคือการส่งบุญเช่นเดียวกันครับ สิ่งต่อมาครับ เขียนแผนการตลาดให้คนดู สิ่งแรกเราต้องเข้าใจก่อนนะในการเขียนแผนนะ ถ้าเราไม่เข้าใจในการเขียนแผนคนฟังก็มึนขนาดเรายังมึนเลย ทุกวันนี้เราเคยวงกลมไหมครับ วงกลมลืมหรือยังครับ ยังฮิตอยู่นะ ยังฮอตอยู่ในการวงกลมต่อวงกลม วงกลมต่อวงกลมเป็นพวงพวงยังฮอตอยู่ครับพี่น้อง เพราะทำธุรกิจนี้ถ้าไม่เขียนแผนไม่ทำวงกลมให้คนดู เขาก็ไม่รู้ว่าที่ไปที่มามาอย่างไง เขาเข้ามาเขาอยู่ตรงไหน คนที่เข้ามาเขาอยู่ตรงไหน ถ้าเราไม่มีการเขียนแผนแล้วก็บอกต่อเนี่ย เขาก็ไม่เข้าใจเขาก็มึน เพราะการบอกต่อจะไม่เกิดขึ้น ถ้าไม่มีการเขียนแผนให้เขาดู และสำคัญถ้าใครก็แต่ที่เข้าใจระบบของธุรกิจและเข้าใจเนื้อหาของแผนธุรกิจเนี่ย มันก็ไม่หยุดนิ่ง มันก็ต้องเดินต่อไป เพราะเครือข่ายก็จะเกิดขึ้นในการเขียนแผนการตลาดนั่นเองนะครับ ถ้าเขาแบ่งโทษทีฮะ ถ้าเขาแบ่งส่วนบุญนี้ให้กับคนอื่น เขาจะได้อะไรเป็นสิ่งตอบแทน แน่นอนครับ ทำบุญต้องได้บุญใช่หรือไม่ ทำธุรกิจต้องได้เงินใช่หรือไม่ ถ้าเขาบอกส่วนบุญนี้ให้กับคนอื่นให้เข้าใจเหมือนกับเขา มาทำเหมือนเขา เขาก็จะได้เงินเป็นสิ่งตอบแทน ท่องเที่ยวเป็นสิ่งตอบแทน ใช่หรือไม่ ก็ให้ทุกคนไปบอกบุญเสียนะ ไม่ต้องยะถานะ เพราะไม่ใช่พระ สุดท้ายสิ่งนี้ครับ อย่าลืมกรวดน้ำทำบุญให้กับคนที่ชวนเรามาแล้วหนีจากเราไป แล้วกลับมาทำร้ายเรา สาธุ สาธุ จงอย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด โอ้ยพ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยไปแล้วว่าไปรับ ไปแล้วยังกลับมาร่ารานเราอีก ร้านอาหารไม่พอนะมันไปอยู่กับเราดีๆโอ้โหมันทุกสิ่งทุกอย่างมันดีหมดแต่มันไปแล้วมันด่าเราอะณตอนนี้อย่าให้ใครมาด่าอย่าให้ใครมาว่า บ้านของเราเราอยู่แล้วเป็นสุขถูกไหม คุณอยู่แล้วคุณไม่เป็นสุขคุณจึงไปอ่ะ ใช่ไหมครับ บ้านของเราเราก็รักใช่หรือไม่ เรารักเราก็หวงใช่หรือไม่ ขอร้องอย่ามาว่าเรา อย่ามากล่าวร้ายเรา คุณว่ามันดีคุณก็ไปสิ ฉันอยู่นี่อย่ามายุ่งกับฉันใช่หรือไม่ ไม่พอยังมายุ่งกับลูกกับหลานฉันดีไหมครับ กลับไปกรวดน้ำทำบุญให้เขาด้วย สาธุสาธุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่ามาระรานกันเลย ฉันอยู่ของฉันก็มีความสุขอยู่แล้วลูกหลานฉันอยู่ก็มีความสุขอยู่แล้ว โอเคไหมครับ อืมนั่นแหละครับ แล้วสิ่งทุกอย่างเลวร้ายก็จะหายไป วันนี้ เรารักสุวิเดิมใช่หรือไม่ เราทำสุวิเดิมต้องได้เงินจากสุวิเดิมใช่หรือไม่ ถ้าใครไปก็จะโทนนี้ฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เราทำ เราสร้างขึ้นมาเราสร้างมันขึ้นมาแล้วเราอย่าทำร้ายด้วยตัวเราเอง แล้วจะโดนคนอื่นเขาระรานให้ จะโดนคนอื่นเขาต่อว่าให้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราหากเราอยากสำเร็จในธุรกิจสุวิเดิมนั้นเราต้องยึดมั่นและก็ถือมั่นเส้นทางเส้นนี้ใครเดินมาถึงก่อนได้ทุกคน ใครเดินช้าก็ได้ถ้ามาถึงแต่อย่าช้าหน่อยฉันวันนี้เราจะถึงช้าหรือถึงเร็วอยู่ที่ตัวคุณเป็นผู้เลือกใช่หรือไม่ ธุรกิจสุรีเดิมเสริมรายได้ ช่วยคนไทยให้คลายทุกข์เพิ่มสุขสันต์คุณจะมาจากไหนไม่สำคัญถ้ามีฝันอีกสักวันต้องเป็นจริงอุปสรรคใดๆในโลกนี้เขานั้นมีเอาไว้ให้เราข้ามจะยอมแพ้หรือว่าพยายามหากเกิดความคิดสู้อยู่ที่ใจครับและพบกันใหม่โอกาสนะครับสวัสดีครับ
นพรัตน์